ผม วันนี้เราก็จะมารีวิวการเขียนตัวอะไรเอ่ย
ถอถุงกับปอปลา
น้องปีใหม่จะเขียนถอถุงกับปอปลาถอถุง ทำยังไงครับ
หัวเข้า
ถอถุงเอาหัวเข้าปอปลาเอา
หัวออก
หัวออกโอเคเอาเดี๋ยวเรามารีวิวดูน้อง
แล้วของพ่อกี้มีหัวแบบมีหัวไหมคะ
พ่อกี้ไม่มีหัวหนึ่งตัวครับพ่อกี้มีตัว ทอทงท่านผู้ชม
แต่มีนอหนูด้วย
มีนอหนูด้วยโอ้โหนี่มีหนึ่ง
พ่อกี้จะมีสองหน้าแบบหนูแหละ
ใช่มีสองหน้าเหมือนน้องปีใหม่เลยน้องปีใหม่ก็มีสองหน้าก็คือถอถุงกับปอ
ปลา
โอ เคยอดเยี่ยมมาก
มา หนูได้1 2 3หนูได้3ตัวแล้วนะ
ได้สามตัวแล้วเหรอโอเค เดี๋ยวพ่อจะเขียน
พอถุงง่ายมากเลย
ถอถุงง่ายมากเลยเดี๋ยวพ่อจะเขียน น้องพุกกี้จะเขียน นอหนูก่อนนะ นอหนูขวัก โอ้เขียนไม่สวยเหมือน พี่ปีใหม่เลย
เขียนเบาๆลูก
อ๋อต้องเขียนเบาๆใช่ไหมอ๋อ
พ่อได้เพิ่ง2ตัวเอง
ยังได้สองตัวเองเหรอ
ปี ได้10บรรทัดแล้ว
ปีได้ 10บรรทัดแล้วเหรอโอ้โห
ปีได้ 10บรรทัดแล้วนะ
โอ้โหเก่งมากเลยท่านผู้ช
ท่านผู้ช มท่านผู้ชม
ม ท่านผู้ชมตอนนี้น้องปีใหม่ได้10บรรทัดแล้วโอ้โห
4บรรทัด
4บรรทัดโอ้กำลังเขียนตัวถอถุงอยู่ลากค่ะ
ได้ 5 บรรทัดแล้วนะท่านผู้ชม
ได้ 5ตัวแล้วได้ถอถุง5ตัวแล้วท่านผู้ชม
หาถุงง่ายมากเลยนะท่านผู้ชม
ถอถุงง่ายมาก
มาหนูง่ายไหม
นอหนูก็ง่ายครับท่านผู้ช
ไม่ง่ายหรอก
ม เด้อ
แต่ตัวใหญ่มันจะง่ายมากแต่ตัวเล็กไม่ง่า
เนอะอ๋อ
ย
easy คือง่าย difficult คือยาก
ถ้าเมื่อกี้ยากใช่ไหม
ยาก difficult ภาษาอังกฤษว่ายาก difficult
หนูจะแบบ
easy คือ ง่ายง่ายโอ้ได้4ตัวแล้วเราได้ไหม โอ้เก่งมาก
พ่ออยากเหล่าสีเหรอ
จ้า เอาตัวอะไรอีกนะ เอาสี
ต่อ
ม่วงสิ โอ้โห ท่านผู้ชม น้องพ็อกกี้ได้5ตัวแล้วท่านผู้ชม
หนูได้ข้างล่างแล้วนะ
โอ้ปีใหม่ได้7ตัวแล้วครับท่านผู้ชม
แล้วก็ได้ 8ตัวแล้วก็9ตัวแล้วก็ได้10ตัวแล้วก็ได้11ตัวแล้วก็ได้12ตัว
โอ้ เอา
แล้วก็ได้13ตัวแล้วก็ได้14ตัวแล้วก็ได้15ตัวแล้วก็ได้16ตัวแล้วก็ได้17ตัวแล้วก็ได้18ตัวแล้วก็จะได้19ตัวแล้วก็จะได้10มี2กับ0
เก่งมากเลยได้20เลยเอาได้6 7ตัวแล้วต่อไปตัวที่8ของน้องปีใหม่กำลังจะเขียนถอถุงตัวที่8นะครับท่านผู้ชม
แต่ข้างบนเป็น10แต่ข้างบนจะเป็น1
โอเค
ตรงนี้จะเป็น11แล้วตรงนี้จะเป็น12แล้วตรงนี้จะเป็น20มี3กับ0
เหรอโอ้มี3กับ0ด้วยโอ้โห
2กับ0
2กับ0ใช่ไหมโอ้เก่งมากเลยท่านผู้ชม
ทำไมตรงนี้มันเหมือนกันล่ะ
มันเหมือนกันไหมท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ตอนนี้น้อง
เราอ่ะมีที่เราสี
เอ
มาจากบ้านด้วยนะ
อมาจากบ้านเลยท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมทำไมไม่เอามาล่ะ
ท่านผู้ชมมาไหม
ให้เอามาหนูก็ให้เดี๋ยวก็เอามายืมให้หนูเหรอ
จ้า
โอเคค่ะคุณ
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาสีอะไรต่อไปครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมบอกว่าให้หนูเอาสีเขียวกับสีส้ม
โอ้สีเขียวกับสีส้มสีเขียวภาษาอังกฤษว่ายังไงครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมบอกว่ากิน
กินอู้เก่งจังเลย
ท่านผู้ชมบอกว่าสีส้มภาษาอังกฤษ orange
ว้าว very good very good
พี่ใหม่กำลังเขียนอยู่นะไม่ต้อง
โอ้โห
มัวคุยนะท่านผู้ชม
ไม่ต้องมัวคุยโอ้โหเขียนสวยมากเลยท่านผู้ชมดูน้อง
ท่านผู้ชมหนูกำลังเหลือบรรทัดข้างล่าง
โอ้โหเนี่ยดูผลงานน้องปีใหม่นะครับเขียนสวยมากเลยท่านผู้ชมนี่ เขียนสวยมากเล
แต่ตอนหนูเด็กๆกับหนูยังเขียนมั่ว
ย ยังเขียนมั่วใช่ไหมโอเค ตอนนี้โตแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ น้องปีใหม่อยู่อไหนนะบอกท่านผู้ชมหน่อยสิ
2
อ2แล้วครับท่านผู้ชม นี่ก็เขียนสวยมากเล
แล้วพ่อยังเขียนไม่เสร็จเลย
ย นี่พ่อกี้เขียนด้านล่างยังไม่เสร็จแต่พ่อกี้จะเขียนไปเรื่อยๆ
โอ้ยทำไม เขียนตรงนี้ได้หรอ
จ้านี่พ่อกี้เขียน
แล้ว ไม่ได้ไม่โอ้ย
อย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าเราเขียนไปมั่วมันก็จะไม่สวยเขียนเป็นแถว
ต้อง ไม่สวย เราเขียนเป็นแถวใช่ไหมนี่พ่อแถวอย่างนี้ไงแถวนอนอย่างนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเอาต้องเขียนแถวอย่างนี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวพ่อเอาตัวนี้เขียนนะ อ๋อหนู อึ๊บ
ใช่ใช่แบบนั้นแหละ
แบบนั้นใช่ไหมท่านผู้ชม
ท่านผู้ ชมบอกว่ายังไงพ่อที่ทำให้สวยหรอ
จ้าทำไม่สวยเหมือนน้องปีใหม่เลยน้องปีใหม่ทำสวยมากท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมบอกว่ายังไงนะฮะ
ฮะ
มีคนผู้ชายทำให้สวยหรอ
จ้าคุณผู้ชายทำไม่สวยเล
มีแต่ผู้หญิงเหรอ
ย จ้า
ท่านผู้ชมทำไมใจร้ายจังวันนี้
<laughs> ท่านผู้ชมใจร้ายนะ
ท่านผู้ชมทำไมท่านผู้ชม คนดีจัง
เป็นคนดีคนดีต้องทำยังไงต้องสวดมนต์ด้วยไหม สวดมนต์ได้ไหมท่านผู้ชม
คนดียิ้ม
ยิ้มไหนยิ้มยังไง
คน ดีรัก แต่ถ้าคนโกรธก็จะไม่มาสึก
รัก ไม่ซื้อของใช่ไหมเป็นคนโกรธไม่ดีโกรธคือโง่โมโหคือ บ้า ไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่า
พ่อไม่ต้องมัวคุยมันจะไม่เสร็จง่าย
ดู โอ้แต่พ่อใกล้จะเสร็จแล้วดิน่ะเห็นไหมพ่อได้สองแถวแล้ว
แต่วีได้
อ้าวได้สองแถวเหมือนกันเอ้าเท่ากันแล้วตอนนี้
ไม่ใช่พ่อเหลือ นี่
เนอะ
บีก็เหลือ
โอเค
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เหลือ11เหรอโอ้ท่านผู้ชมเราไม่มัวแต่คุยแล้วเราต้องเขียนด้วย
ไม่ต้องมัวแต่คุยนะ
ไม่ต้อง
ปีจะไม่เสร็จง่ายปีเสียหู
<laughs>
ท่านผู้ชมดูนี่
โอ้โหนี่ผลงานของน้องปีใหม่ท่านผู้ชมสวยไหม สวยมากเลยท่านผู้ชม
เราเป็นเพื่อนกันรักกัน
จะต้องรักกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
ถ้าทะเลาะกันหนูก็จะไม่อยู่กับด้วย
จะไม่อยู่กันด้วยใช่ไหมเราก็จะโดนคุณครูดุใช่ไหมคะ
เขียนดี
วายท่านผู้ชมโอ้มีน้ำมูกด้วย ช่วงนี้อากาศหนาว
สงสัยนักเรียนอีกคนนึงต้องเป็นหวัดแน่เลย
นักเรียนอีกคนหนึ่งต้องเป็นหวัดแน่เลยโอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้ น้องปีใหม่จะเขียนตัวถอถุงตัวที่10แล้วนะท่านผู้ชม
แต่น้องปีใหม่เป็นหวัด
โอ้น้องปีใหม่เป็นหวัดโอ้เป็นนิดหน่อย เดี๋ยวก็หายแล้ว
ที่โรงเรียนน่ะน้องปีใหม่เป็นหวัด
โอ้เป็นหวัดใช่ไหมท่านผู้ชม หวัดนี้แสดงว่าเป็นอะไรครับเป็นไข้ใช่ไหมเป็นไข้หวัด
ต้องไปอยู่บ้าน
ต้องไปอยู่บ้านเหรอโอเค <coughs> ฉะนั้นจะต้องทำร่างกายให้แข็งแรงแข็งแรงจะได้ไม่เป็น หวัดจะได้ไม่เป็นไข้
แต่ทุกปีไปหาหมอแล้วนะ
เหรอทุกปีไปหาหมอปีนี้ยังไม่ไปหาหมอเลยใช่ไหม โอ้เก่งมากเลยแสดงว่าร่างกายแข็งแรงเพราะว่าปีใหม่ออกกำลังกายบ่อยเดินจงกรมก็บ่อยนั่งสมาธิก็บ่อยทำให้มีพลัง
พระอาทิตย์ใส่แว่นตา
โอ้พระอาทิตย์ใส่แว่นตาด้วย
ท่านผู้ชม น้องปีใหม่จะกลับบ้านแล้วนะเพราะว่าน้องปีใหม่เป็นหวัด
โอ้น้องปีใหม่ครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปรีวิว ขายของกันนะคะบ๊ายบาย
บาย